อยากจะให้สาธิตหน่อยว่าเวลาใส่เทอร์โบซิ่งมาแล้วเทอร์โบพัง ดันเทอร์โบพังอยู่กลางป่าอยู่กลางเขา แล้วก็ไม่มีชุมชนไม่มีพื้นที่ซ่อมทำยังไงครับพี่หมูหยอง เทอร์โบพัง น้ำมันวิ่งปุ๊บผ่านอินเตอร์ด้านหน้า อินเตอร์ด้านหน้ามาทางนี้ฟ้าบ มาเข้าไอดีฝั่งนี้นี่ไอดีจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ น้ำมันก็เข้าไปอัดในหัวเผานะครับ ในหัวลูกเครื่องแม่ง overrun อย่างนี้วนดู เอามาใส่ในนี้ นี่ ใส่ไว้ นี่ยัดเข้าไปให้มันแน่นๆ สตาร์ทรถขับกลับบ้านได้เลยนะครับ เทอร์โบจะหมุนไม่หมุนซ้ำช่างมัน แค่นี้จิ๊กโก๋วัยรุ่น ก็กลับบ้านได้แล้ว สามารถใช้งานได้ วิ่งได้เป็นร้อยสองร้อยโลสามร้อยโลนุ่น วิ่งได้ไปถึงเชียงใหม่เลยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะนะครับกับมีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถามมันเข้ามาเยอะว่าอ่ะเมื่อวานเนี้ยผมลงคลิปในการเครื่อง overrun ไปแล้ว แต่วันเนี้ยเขาถามมันเข้ามาว่า อยากจะให้สาธิตหน่อยว่าเวลาใส่เทอร์โบซิ่งมาแล้วเทอร์โบพัง เราสมควรทำยังไงนะครับ เพื่อที่จะกลับบ้านได้ บางคนในเคสเนี้ยบางคนก็อาจจะไม่มีเงินเยอะ ไม่มีเงินจ้างสไลด์ ไม่มีเงินจ้างรถลากนะครับ แต่ ดันเทอร์โบพังอยู่กลางป่าอยู่กลางเขา แล้วก็ไม่มีชุมชน ไม่มีพื้นที่ซ่อมทำยังไงครับพี่หมูหยอง ถึงจะกลับบ้านได้อ่ะมาดูกันนะครับ อันนี้คือสายถักนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าตากล้องนะครับ อันนี้คือสายถักเลี้ยงแกนเทอร์โบนะครับ อันนี้คือไหลกลับพี่น้อง อันนี้คือไหลกลับนะครับ ไหลกลับน้ำมันเลี้ยงแกน น้ำมันเลี้ยงแกนมาจากไหน น้ำมันเลี้ยงแกนมาจากหลังเสื้อนะครับ มาจากหลังเสื้อสูบ มาจากข้างเสื้อสูบ มาจากหน้าเสื้อสูบ เป็นไปได้หมดนะครับ เป็นไปได้หมด แล้วแต่ โรงงานผู้ผลิตจะออกแบบมา อ่ะไม่เป็นไรตรงนั้น เอาพูดง่ายๆก็คือ สายน้ำมันเลี้ยงแกนนี่คือสายถักน้ำมันเลี้ยงแกนนะครับ นี่คือสายถักน้ำมันเลี้ยงแกน สมมติเทอร์โบลูกนี้เครื่องตัวเนี้ยผมเอามาสมมติเฉยๆนะ เอามาเป็นต้นแบบนะครับ สมมติเทอร์โบเดิม หรือเทอร์โบซิ่งพัง ฟังนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเทอร์โบซิ่งมากกว่าที่มันจะพังเพราะมันแรงนะครับ นี่คือเทอร์โบซิ่ง สมมติเทอร์โบลูกนี้พังนะครับ เราจะมาทำกันยังไงนะครับ อยากกลับบ้านได้ใช่ไหม อย่าลืมนะ ถ้าคุณไม่ถอดสายเลี้ยงแกนเนี่ย สายเลี้ยงแกน จะเอาน้ำมันเครื่องไปเลี้ยงแกนเทอร์โบนะครับ พอเลี้ยงเสร็จปุ๊บก็จะไหลกลับอ่าง นี่คือเส้นไหลกลับอ่างนะครับ นี่คือสายดำนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นสายยางกันนะครับ ใช้เป็นสายยาง สายยางพวกนี้จะทนความร้อนนะครับ แต่ก็จะมีวันสึกหรอเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่า ใส่ไปแล้วไม่เปลี่ยนแม่งเลย ไม่ได้นะครับ จริงไหมคุณตากล้อง
จริงครับ
จริงเออ ประมาณนี้ มึงลองตอบไม่จริงดิ <laughs> นะ สายนี้คือสาย อ่า เขาเรียกว่า พี ซี หรือ พี อี อะไรก็เยอะแยะมากมายแล้วแต่เลือกแต่เอาเป็นง่ายๆว่ามันทนความร้อนไม่ใช่ไปเอาสายยางรดน้ำสายยางฉีดน้ำฉีดหญ้ามาใส่ไม่ได้มันจะมีสายยางสำหรับนะครับสำหรับที่ทนความร้อนเขาเรียกว่าสายยางไหลกลับจะมาต่อกับแป้นไหลกลับตัวนี้นะครับนี่แป้นไหลกลับเทอร์โบบางคนประกอบเทอร์โบก็ประกอบผิดมั่วตัวหลิงกันไปหมดแต่อันนี้คือการประกอบถูกนะครับน้ำมันเลี้ยงแกนต้องเลี้ยงจากด้านบนไม่ได้เลี้ยงจากด้านข้างไม่ได้เลี้ยงจากด้านข้างซ้ายข้างขวาไม่ใช่ถ้าข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยคือน้ำเลี้ยงแต่ถ้าเป็นเทอร์โบซิ่งมันต้องมันไม่ต้องใช้น้ำเลี้ยงหรอกนะครับนี่คือสายเลี้ยงแกนมารับน้ำมันเข้าฟับ เทอร์โบทำงานหมุนนี่เทอร์โบหมุนอยู่อย่างนี้นะครับเทอร์โบหมุน เสร็จปั๊บน้ำมันเข้าไปเลี้ยงแกนแกนจะมีการลุนนะครับมีการลุนแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามันกันกันน้ำมันไหลออกมาเขาเรียกว่าการลุนนั่นแหละประมาณนี้อยู่กับแกนเสร็จปุ๊บน้ำมันก็จะไหลกลับมาปึ๊บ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 แต่ทีนี้ตราบใดที่เทอร์โบพัง เทอร์โบใบฟาดเทอร์โบแกนขาดแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแกนขาดซะส่วนใหญ่นะครับพอเทอร์โบแกนขาดปั๊บ น้ำมันไปไหนครับทีนี้น้ำมันมันกลับไม่ได้แล้วแม่งแตกออกฝาหน้าบ้างแตกออกนี่บ้างแล้วทีเนี้ยเทอร์โบนะครับมันดูดลมเข้าไปทางนี้นะครับใบพัดดูดลมเข้าไปนะครับดูดเข้าไปปั๊บผสมกับน้ำมันน้ำมันไปไหนวิ่งปื๊ดวิ่งไปด้านหน้าไปหาอินเตอร์อินเตอร์จะอยู่ด้านหน้าวิ่งไปน้ำมันนะครับออกจากตรงนี้นะน้ำมันออกจากตรงนี้นะออกปั๊บวิ่งเลยอันนี้ในกรณีไอ เทอร์โบพังน้ำมันวิ่งปุ๊บผ่านอินเตอร์ด้านหน้า อินเตอร์ด้านหน้ามาทางนี้ฟ้าบ มาเข้าไอดีฝั่งนี้นี่ไอดีจะอยู่ฝั่งนี้นะครับวิ่งเข้าไปผสมทีนี้อันนี้หัวฉีดหนึ่ง สอง สามหัวฉีดก็ฉีดเข้าไปเครื่องทำงานน้ำมันก็เข้าไปอัดในหัวเผานะครับในหัวลูกเครื่องแม่ง overrun เร่งเองเพราะน้ำมันเครื่องเข้าไปอยู่บนหัวลูกสูบอ่ะเคสนี้ทีนี้ ทำยังไงจะไม่ให้เครื่องมันเร่งเอง แต่อยากกลับบ้านได้ไม่มีตังค์จ้างสไลด์มาดูนะครับ วิธีการถอด บางคนก็ถอดด้านบนอย่างนี้นะครับใช้เบอร์สิบสองถอดหัวออกนี่นะครับถอดหัวออกถอดได้ไหมได้นี่ถอดหัวออกนะครับน็อตตัวนี้นะครับเอาออกได้นี่ครับ น็อตตัวนี้จะเป็นน็อตเลี้ยงแกนนะครับนี่มันจะมีรูน้ำมันอยู่ข้างด้านในเห็นไหมแล้วก็มีรูด้านข้างสามารถเอาสายออกนี้ออกมาได้ดับเครื่องก่อนนะไม่ใช่ไม่ดับเครื่องนะอ่าจิโกต้องดับเครื่องเอาออกได้ไหมได้ นี่คือวิธีที่หนึ่ง ส่วนสายนี้ทิ้งไว้อย่างนี้ นี่วิธีวิธีต่อไป นี่ครับใช้ไขควงปากแบน หรือไขควงปากแฉกก็ได้ เพราะตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นประกับรัดประกับรัดจะมีสองแบบทั้งปากแฉกทั้งปากแบนแต่นี้เราจะใช้ปากแบนประกับรัดเราเป็นปากแบนไขตัวนี้ฟาบฟาบฟาบไขออกนะครับ แล้วก็โยกโยกนี่โยกออกมา แต่ทีนี้ในกรณีที่หนึ่งเนี่ยสิ่งที่ผมบอกเนี่ย หัวตรงเนี้ยถ้าสายยางตรงนี้มันใหญ่อ่ะมันก็โอเคมันก็ใส่ได้ถูกต้องไหมแต่ห่วงแต่ละห่วงเนี่ยอันนี้ห่วงใหญ่ใส่ไม่ได้ มีวิธีไหนบ้างครับอ่ะมามาดูวิธีถ้าสมมติ มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมบางคนไม่รู้ก็จะไปใช้ประแจไข ไขอย่างนี้ยังไงก็ไขไม่ออกเพราะมันหมุนตามเห็นไหมครับมาดูใกล้ๆเห็นไหมมันหมุนตามเห็นไหมครับมันหมุนตาม เราสามารถทำยังไงได้บ้าง ดูคุณตากล้องมึงดูสิเออ ไขควงเสียบเข้าไปนะครับเพื่อให้มันล็อกและคุณก็ไขเห็นไหมเนี่ย ไขได้เห็นไหมครับไขได้ นะอันนี้คืออีกหนึ่งวิธี ส่วนถ้าใครไม่มีไขควง วัยรุ่นจิโกเอากลับไปใส่ที่เดิมดูมาดูเอากลับไปใส่ที่เดิมเอาน็อตใส่ที่เดิมไขแค่พอแน่นนี่ดูเอาแค่พอแน่นนี่เอาแค่นี้เอาแค่พอแน่นหรือจะให้แม่งแน่นเลยก็ได้ได้หมดนี่แต่เราไม่ต้องไปอัดเยอะนี่ประมาณนี้อ่ะดู นี่คือวิธีอีกหนึ่งวิธีที่จะง่ายเลย เบอร์ใช่เบอร์สิบสี่ป่ะวะเออเบอร์สิบสี่ นะแต่ตรงนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนมันมีทั้งเบอร์สิบสองมันมีทั้งเบอร์สิบสี่แต่ส่วนใหญ่ เปเปอร์ตัวนี้จะเป็นเบอร์สิบสี่นะครับนี่เบอร์สิบสี่เห็นไหมเบอร์สิบสี่มาดูใกล้ๆนี่ ไขออก ไขออกนี่ไขออกพอพอเราไขเสร็จปุ๊บถ้ามันร้อน ก็ไม่ต้องใช้มืออันนี้มันไม่ร้อนอันนี้สาธิตให้ดูใช้มือหมุนแต่ถ้ามันร้อนก็ใช้ประจับเออใช้ประกับนี่นี่นี่คุณประแจหมุนอย่างนี้ถ้าอันนี้ในกรณีเครื่องร้อน แล้วมือจับไม่ได้แต่อันนี้เครื่องเย็นเอามาสาธิต ใช้มือเลยนี่ดูหมุนหมุนนี่หมุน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  ออกแล้วเห็นไหม หัวยังอยู่ที่เดิม เพราะว่าหัวเนี่ยมันเอามาสุบใส่กับสายยางไม่ได้ เราก็เลยต้องถอดหัวออกเพื่ออะไร อย่าลืมนะถ้าเราสตาร์ทรถน้ำมันมันจะเลี้ยงแกนด้วยสายนี้น้ำมันจะพุ่งพรวดออกมาเลยนะ แต่ทีนี้เราจะตัดทางแล้วไม่ให้น้ำมันไปเข้าอินเตอร์ เทอร์โบพังนะลูกนี้เทอร์โบพังนะนี่เอามาใส่อย่างนี้วนดู เอามาใส่นี้นี่ใส่ไว้นี่ยัดเข้าไปให้มันแน่นๆให้มันกลับอ่าง เข้าใจยังนี่เทอร์โบปล่อยมันบางคนบอกว่าเอ้าน้ำมันไม่ไปเลี้ยงแกนเทอร์โบเทอร์โบไม่พังไอ้เวรก็เทอร์โบมันพังไปแล้วเราไม่เราไม่เสียดายแล้วมาดูนี่ตากล้องมาดูนี่น้ำมันออกจากสายนี้ น้ำมันออกจากสายนี้ความจริงน้ำมันเส้นนี้จะไปเลี้ยงแกนเทอร์โบอยู่ตรงนี้แล้วถึงจะกลับเข้าใจยัง ถ้ามันเข้า มันก็ต้องมีที่ออกก็คือออกตรงนี้แต่ทีนี้แกนข้างในมันพัง พอแกนข้างในมันพังมันไปไหนครับมันก็ดูดเลยทีนี้ดูดเข้าปากเทอร์โบนี่ปุ๊บก็ถึงจะไปวิ่งเข้าอินเตอร์แล้วทำให้อินเตอร์สกปรกโอ้ยเกิดความเสียหายเครื่อง overrun แต่ทีนี้เราตัดตัดทางเลย คือน้ำมันออกเราไม่เอาเข้าเทอร์โบแล้วเราเอาเข้าสายนี้เลยนี่ครับและเรามีอะไรรัดเราก็ใช้ประกับรัดเหมือนเดิมนี่ใช้ประกับรัดเหมือนเดิมแต่ทำข้างนอกมันทำง่ายนะแต่บางทีมันอาจจะอยู่ในเครื่องอ่ะคุณก็ต้องสรรหาวิธีทำเอาหน่อยนี่รัดนี่รัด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 ให้แน่น รัดให้แน่น นี่แค่นี้ สตาร์ทรถขับกลับบ้านได้เลยนะครับเทอร์โบจะหมุนไม่หมุนซ้ำ ช่างมันมันจะหมุนไม่หมุนอย่างเงี้ยมันจะหมุนไม่หมุนช่างมันเพราะเทอร์โบมันพังไปแล้วตีลูกนี้ว่าเป็นเทอร์โบพัง แค่นั้นเองเป็น เอ็น เอ ไม่มีแรงอัดอากาศ ไม่มีน้ำมันเข้าอินเตอร์ไม่มีน้ำมันเข้าไอดีไม่มีน้ำมันลงหัวลูกสูบเพราะน้ำมันมันไหลกลับอ่างเข้าใจยังแค่นั้นเองแค่เราไม่เอาไปผ่านเทอร์โบ ไหลกลับอ่างกลับไปอ่างเหมือนเดิมออกทางนี้เหมือนเดิมไหลกลับอ่างเหมือนเดิมออกทางนี้เหมือนเดิมไหลกลับอ่างเหมือนเดิม แค่นี้จิ๊กโก๋วัยรุ่น ก็กลับบ้านได้แล้วในกรณีที่คุณไม่มีตังจ้างสไลด์ไม่มีตังจ้างรถลาก นี่คืออีกหนึ่งวิธีที่คุณจะไม่ต้องเสียตังค์ ให้กับรถสไลด์รถสไลด์จะด่ากูไหม <laughs> อ่าไม่ไม่อันนี้คือเป็นวิทยาทาน
สำหรับคนตังน้อย
อ่าสำหรับคนตังน้อยรถสไลด์อย่าทัวร์ลงผมนะอย่าดราม่าผมนะคือสำหรับผมมาทำเนี่ยคือสำหรับคนตังน้อยคนไม่มีงบอ่าแต่อยากกลับบ้านก่อนแล้วค่อยเอาไปซ่อมหรือถ้าไม่กลับบ้านก็ขี่เข้าอู่ได้เลยนี่วิธีนี้ขับเข้าอู่ได้เลยนะครับวิธีนี้ถ้ารู้ว่าเทอร์โบพัง อย่าดันทุลังอย่าฝืนทำตามที่ผมบอกถ้าดูไม่ทันคลิปนี้มันมีประโยชน์สำหรับจิ๊กโก๋วัยรุ่นที่ชอบแต่งรถ ให้พวกคุณ เตรียมประแจแต่ในรถมีนะโปรดิวเซอร์
มี
ในรถทุกคัน แม่งชอบเอาแม่แรงเดิมออกชอบเอาเครื่องมือเดิมออกไงเครื่องมือยางอะไรมันชอบเอาออกมันบอกว่าหนักโอ้โหมึงเก็บไว้เถอะมันมีประโยชน์วัยรุ่น ฟังดิตากล้องมึงฟังกูไหมเนี่ย
ฟัง
เออเก็บไว้เลยเบอร์สิบสองเบอร์สิบสี่ไขควงปากแฉกไขควงปากแบน แล้วก็อะไรบ้างมึงคิดว่ามึงจะใช้อะไรมึงเก็บไว้เถอะเนี่ยแค่เนี้ยเครื่องมือ นักแต่งรถทั้งหลายคุณต้องเตรียมเอาไว้ในรถนะ เพราะว่า แม่งพร้อมที่จะอุบัติเหตุพร้อมที่จะพีชีพนะพร้อมที่จะพังตลอดเวลาเพราะพวกมึงขับไม่บรรยะบรรยังกันเลยเข้าใจรถแรงมันก็คู่กับรถพังกันล่ะแต่ถ้าคุณทนุถนอม คุณขับแบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวใช้เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเอาไว้แค่ยามคับขันเวลาแซงรถคุณมันก็อยู่ได้นานแต่ไอ้พวกบางคนนี่เดี๋ยวโอ้โหยูเทิร์นได้แม่งกูสะบัดซ้ายสะบัดขวาแม่งกูทางเอาทางเอาพี่น้องเออดันทุลังขับนะถ้ารู้ว่าวันไหนเราวิ่งไปป๊อ ดปูปูปูเทอร์โบพังควันขาวท่วมทุ่งดับเครื่องเลยนะดับเครื่องแล้วทำวิธีตามที่ผมบอกนี่วิธีนี้มีประโยชน์สำหรับรถที่เทอร์โบพังนะครับเอาลองเอาไปใช้กันดูนะครับจิ๊กโก๋วัยรุ่น หากคลิปนี้คุณคิดว่ามันมีสาระคุณก็แชร์ไปให้เพื่อนๆคุณสำหรับขาซิ่งทั้งหลายได้ดูกันนะครับคลิปนี้มันอาจจะยาวหน่อยผมเอาออกมาทำเป็นวิทยาทานนะไม่เน้นดราม่า คิดว่ามีประโยชน์แชร์กันออกไปแต่ถ้าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องแชร์นะแล้วไม่ต้องบรรดามาผมว่าโอ๊ยรู้แล้วรู้แล้วดีคนไหนที่รู้แล้ว ผมก็ยินดีด้วยแต่ที่ผมออกมาทำคลิปเนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้นะวิธีนี้ช่วยท่านได้ครับเวลาคุณกินข้าวลิง <laughs> อยู่ข้างทาง
แล้วแล้วถ้ายังไม่ไปเปลี่ยนเทอร์โบมันยังขับใช้งานได้อยู่ไหม
นะ ถ้าไม่ไปเปลี่ยนเทอร์โบใช้งานได้
อ่า
ก็คือขี่แม่งอย่างเงี้ยเป็น เอ็น เอ ไงโปรดิวเซอร์
อ๋ออ่ะก็ใช้งานได้เผื่อเผื่อเขาสงสัยว่ายังไม่มีตังอะไรเงี้ย
อ่า ยังไม่มีตังค์เปลี่ยนเทอร์โบใช่ไหม
อ่า
สามารถขับอย่างนี้ไปก่อนได้ไหม
อ่า
ได้ครับคุณขับไปเลยไม่เป็นอะไรเป็น เอ็น เอ ครับก็คือไม่มีเทอร์โบอัดอากาศแค่นั้นเองสามารถใช้งานได้วิ่งได้เป็นร้อยสองร้อยโลสามร้อยโลนุ่นวิ่งได้ไปถึงเชียงใหม่เลยนะครับนะ แต่ถ้าตราบใดคุณยังเอาน้ำมันกลับไปเลี้ยงแกนและเทอร์โบพัง กินข้าวลิงแล้วก็ดีไม่ดีโดนยันเครื่องนะครับเพราะเครื่องจะ overrun นะครับประมาณนี้แต่ถ้าวิธีนี้ ถึงไหนถึงกันครับไปได้ครับประมาณนี้ฝากไว้ด้วยคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์กันออกไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ